เวลา 18 นาฬิกา
ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนเคารพธงชาติครับ กับเคารพธงชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญ คุณอนันต์ทิติโรจนวัฒน์ รองประธาน กรรมการเตรียมงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันวิสาขบูชา ฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ขอเรียนเชิญ คุณอนันต์ทิติโรจนวัฒน์ได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและขอกราบเรียนเชิญ พลเอกธงชัยเกื้อสกุล ได้ร่วมพิธี กล่าว แสดงตนเป็นพุทธมามกะกับท่านประธานด้วยนะครับ เพราะท่านพลเอกธงชัยเกื้อสกุลเป็นประธานเตรียมงานฝ่ายฆราวาสครับ เรียนเชิญคุณอนันต์ทิติโรจนวัฒน์ได้เป็นประธานในจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ประนมมือนะครับ ครับเมื่อท่านจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้วกราบ3 ครั้ง จากนั้นท่านก็จะไปยืนณจุดที่ไมโครโฟนครับ เพื่อที่จะ นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะต่อไป ก่อนที่จะกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะกับผมขอนำท่านทั้งหลายได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย โดยกล่าวตามดังนี้นะครับ ปนมมือครับ อิมินาสกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินาสกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินา สักการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อรหังสัมมาสัมพุทโธ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเท
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
ลำดับต่อไป ท่านประธานในพิธีจะกล่าวนำคำ แสดงตนเป็นพุทธมามกะโดยขอเรียนเชิญท่านพลเอกธงชัยเกื้อสกุลประธานเตรียมงานได้เป็นผู้กล่าวนำและก็ท่านประธานท่านอนันต์ก็จะกล่าวกับท่านด้วยขอเรียนเชิญครับโดยทั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ครับกรุณากล่าวตามท่านประธานเป็นวรรคๆไปครับ
เอเตมะยังพันเต
เอเตมะยังพันเต
สุจิระปรินิพุตัมปิ
สุจิระปรินิพุตัมปิ
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
สรณังคัจฉามะ
สรณังคัจฉามะ
ธัมมันจะสังฆัญจะ
ธัมมันจะสังฆัญจะ
พุทธมามกาติ
พุทธมามกาติ
โนสังโฆทาเรตุ
โนสังโฆทาเรตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
แม้เสด็จปรินิพพานนานแล้ว
แม้เสด็จปรินิพพานนานแล้ว
กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
เป็นสรณะ
เป็นสรณะ
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ได้โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายว่า
ได้โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายว่า
เป็นพุทธมามกะ
เป็นพุทธมามกะขอนิมนต์พระสงฆ์ได้รับสาธุโดยทั่วกันครับ ครับพระสงฆ์ทั้งปวงได้รับสาธุ ขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กลับไปนั่งณที่เดิม ต่อจากนั้นจะขอเรียนเชิญ ท่านทั้งหลาย ได้อาราธนาศีล โดยพร้อมเพรียงกันครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยามปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยามปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
ต่อไปก็เชิญอาราธนาพระปริตรพร้อมกันครับ วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังพรุถมังคลังวิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพภยวินาสายะปริตังพรุถมังคลังวิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรคะวินาสายะปริตังพรุถมังคลัง
สรชังสเสนังสพันธุงนริน ทัง ปริตานุภาโวสทารคตุ ติปริตวานเมตังสเมตาภทัน ตา อวิคิตจิตตากริตังพนัน โต สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมก ขันธัง สักเทกาเมจรูเปคิริสี ครตเต จันตริเควิมา เน ทีเประเทนจึงคาเมนตรุวนาคหะเนเคหะวัตุมิเขต เต ภุมมาจายันตุเทวาชระธระวิสเม ยาคคันทพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธรรมสวนกาโร อายัมทันตา ธรรมสวนกาโรอายัมภทัน ตา ธรรมสวนกา โร อายัมภทัน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังส รณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาคาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลิกรณิโยอนุตตรัง